สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีทวิไทย p.channel นะครับวันนี้เราพบกับผมในเรื่องการอัปเดตต้นมะละกอที่เราทำการตอนแล้วปลูกลงดินไปนะครับผ่านไปตอนนี้ห้าวันแล้วหลังจากการตอนเสร็จเรียบร้อยผมได้นำปลูกลงดินและทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมไปตอนนี้นะครับเราจะมาดูและมาอัปเดตต้นมะละกอกันนะครับว่ายังอยู่ดีหรือเปล่านะครับโดยผมได้ทำการลิด นี่ครับกิ่งก้านของต้นมะละกอออกแล้วครับเพราะว่าจะเป็นการถ่วงและทำให้ต้นมะละกอของเราติดรากยากเพราะว่าใบพวกนี้นะครับเมื่อลมพัดนะครับจะทำให้ต้นสั่นไหวและคลอนได้ ต้นมะละกอก็จะติดรากยากและก็อาจถึงตายได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ตัด กิ่งก้านของต้นมะละกอออกแล้วนะครับสภาพของต้นมะละกอก็จะเป็นแบบนี้ครับดูด้านบนนี่ครับใบของต้นมะละกอยังแข็งอยู่ไม่เหี่ยวเฉาเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับดอกของต้นมะละกอก็ออกมาแล้วก็มีดอกเล็กๆอีกนะครับเนี่ยออกมาแล้วครับ แล้วก็ดอกของต้นมะละกอตรงนี้นะครับก็ยังไม่เหี่ยวยังแข็งอยู่ ลูกของต้นมะละกอด้านล่างดูนะครับ ยังติดแน่นอยู่กับต้นของต้นมะละกอเลยครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งด้านนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ยังแน่นอยู่เลยครับนะ แล้วก็ไม่ซีดไม่เหี่ยวด้วยครับแสดงว่าแบบนี้นะครับรากของต้นมะละกอที่เราปลูกลงดินไปประมาณห้าวันนะครับ เริ่มเดินแล้วครับและต้นมะละกอต้นนี้นะครับที่เราปลูกลงดินไปนะครับ เริ่มหาอาหารได้เองแล้วครับต้นมะละกอก็จะไม่เหี่ยวเห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้นะครับที่เราตัดออกไปด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัดออกไปเริ่มเหี่ยวแห้งบ้างแล้วครับผมตัดมาได้ประมาณวันกว่าๆแล้วครับนะ ดูครับ เริ่มแห้งมากแล้วครับ และคลิปนี้นะครับผมได้อัปเดตต้นมะละกอหลังจากที่เราปลูกลงดินด้วยวิธีการตอนปลูกปุ๊บติดลูกปั๊บแบบนี้นะครับอยู่ได้แน่นอนและต้นมะละกอของเราจะไม่ตายด้วยนะครับ แล้วถ้าทุกท่านสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ วิธีการตอนแบบนี้นะครับผมจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้ว ในการตอนแล้วก็ปลูกลงดินแบบนี้นะครับต้นมะละกอของผมเสียหายไปเพราะว่าน้ำท่วมตายนะครับในคลิปนี้ผมจะทำการอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าต้นมะละกอแบบนี้นะครับไม่ตายแน่นอนหลังจากทำการตอนแล้วก็ปลูกลงดินดูตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับดอกเริ่มออกมาใหม่เห็นไหมครับ หลังจากที่เราปลูกลงดินไปประมาณห้าวันตรงนี้ก็มีครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีครับเห็นไหมครับเขียวๆนี่ครับดอกเล็กๆนี่ครับนะแล้วก็ใบพวกนี้นะครับกำลังออกมาใหม่เห็นไหมครับเนี่ย แข็งเลยครับนี่ ใบอ่อนๆนี่ครับ แสดงว่าแบบนี้ต้นมะละกอไม่ตายแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันอีกทีนึงครับ ต้นมะละกอของเรานะครับ ถ้าเราปลูกลงดินด้วยวิธีการตอนนะครับ ถ้าต้นมะละกอไม่เป็นหรือว่าต้นมะละกอจะตายนะครับ ลูกของต้นมะละกอจะต้องเหี่ยวเฉา ตรงนี้นะครับ ลูกของต้นมะละกอไม่เหี่ยวเฉาเลยเห็นไหมครับเนี่ยยังเต่งตึงผมบีบเข้าไปเหมือนกันเนี่ย แบบนี้นะครับ ไม่ตายแน่นอนครับนะ เราสังเกตง่ายๆเลยครับเนี่ยดอกไม่ร่วงหล่น แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ ใบไม่เหี่ยวเฉา ใบยังแข็งๆอยู่แบบนี้ใช้ได้แน่นอน และต่อไปอีกไม่นานนะครับ ต้นมะละกอต้นนี้ก็จะโตแล้วครับ และผมจะกลับมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ชมวิธีการปลูกต้นมะละกอโดยวิธีการตอนแบบง่ายๆนะครับ มีหลายคนนะครับหรือว่า เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์มานะครับว่าจะเป็นบ้างหรือว่าตายนะครับ ต้นมะละกอแบบนี้ไม่ตายแน่นอน ผมจะกลับมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมหลายๆคลิปเลยนะครับนะทุกระยะว่าต้นมะละกอต้นนี้จะโตขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ติดลูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้ชมหลายๆคลิปนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการอัปเดตต้นมะละกอโดยวิธีการตอนปลูกปุ๊บติดลูกปั๊บในคลิปที่แล้ว ผมมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม เราจะกลับมาดูต้นมะละกอปลูกปุ๊บติดลูกปั๊บต้นนี้กันนะครับ อีกหลายๆคลิปและผมจะมาอัปเดตต่อไปครับ